เส้นทางของคนที่อยากมีมากกว่าเมื่อวาน คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ ต่างก็เคยมีภาพในหัวของชีวิตที่อยากได้อยู่แล้ว บางคนอยากมีบ้านหลังเล็กๆ ให้พ่อแม่อยู่สบาย บางคนอยากมีธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานให้ใคร บางคนอยากมีอิสระทางเวลา ได้พาลูกไปเที่ยว โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ผมเองก็เคยฝันแบบนั้นครับ ผมฝันว่าจะมีชีวิตที่มั่นคง มีเงินเก็บ มีความสุข ไม่ต้องคอยนับวันรอเงินเดือน แต่สิ่งที่ผมเจอ มันตรงกันข้ามเลย ผมเคยล้มเหลวในเรื่องเงิน แบบหมดสภาพ เคยมีหนี้บัตรเครดิต3ใบ หมุนกันจนชิน เคยสัญญากับตัวเองว่า เดือนนี้จะเริ่มเก็บเงินแน่ๆ แต่พอถึงปลายเดือน ทุกอย่างก็หายไปเหมือนเดิม ผมเคยคิดว่า ชีวิตคนเรา มันต้องใช้เงินไปก่อนสิ ถึงจะหาเงินเพิ่มได้ จนวันหนึ่ง ผมถึงได้รู้ว่า เรากำลังเข้าใจผิดมหันต์ชีวิตผมตอนนั้น เหมือนคนว่ายน้ำอยู่กลางทะเล พยายามจะไปถึงฝั่งแห่งความรวย แต่ไม่มีแม้แต่ท่าที่ถูกต้องในการว่าย และจุดที่เปลี่ยนทุกอย่างคือ วันที่ผมเริ่มออมเงินก่อนใช้ ไม่ใช่เพราะผมมีเงินมากขึ้น แต่เพราะผมเริ่มเคารพเงินทุกบาทที่ตัวเองหามาได้ วันนี้ผมอยากจะเล่าให้คุณฟังครับ เรื่องของคนธรรมดาที่เคยไม่มีเหลือแม้แต่เศษสตางค์แต่กลับสามารถสร้างนิสัยออม จนกลายเป็นพื้นฐานของชีวิตใหม่ได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้ ออมเงินให้ได้ก่อน ค่อยคิดที่จะไปลงทุน เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต คือการลงทุนสร้างวินัยในตัวเองก่อน
Part 1จุดเริ่มต้นของคนที่อยากมีเงิน แต่ไม่เคยเหลือเงิน คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตาแล้วนึกถึงภาพของคุณในวันที่เงินเดือนออกสิครับ เสียงติ้งจากแอปธนาคารที่ทุกคนรอคอย คุณยิ้มออก เพราะรู้ว่าคืนนี้จะได้กินของอร่อย อาจจะซื้อของที่เล็งไว้นาน หรือกดสั่งของออนไลน์ที่ค้างอยู่ในตะกร้า แต่พออีก2 สัปดาห์ผ่านไป คุณเปิดดูบัญชีอีกที เงินหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ทั้งที่ยังไม่ถึงกลางเดือน มันเริ่มจากคำว่า ไม่เป็นไร แค่นิดเดียวเอง แต่พอสะสมหลายนิดเดียวเข้านิดกัน มันก็กลายเป็น หมดอีกแล้วทุกเดือน ผมเคยเป็นแบบนั้นครับ และผมรู้ว่ามีอีกหลายคนที่กำลังอยู่ในจุดเดียวกัน เราทำงานทุกวันเหมือนวิ่งบนลูกกลมๆ ที่ไม่มีเส้นชัย สิ้นเดือน หมดเงิน ต้นเดือน เริ่มใหม่ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย จนวันหนึ่งผมถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำงานเพื่อใช้ชีวิต หรือกำลังใช้ชีวิตเพื่อทำงานกันแน่ คำถามนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมหยุดคิด และเริ่มสังเกตว่าชีวิตฉันไม่มีเงินเหลือ ไม่ใช่เพราะรายได้น้อย แต่เพราะไม่มีวินัยทางการเงิน ทุกคนอยากลงทุน อยากรวย แต่อย่าลืมว่าไม่มีใครสร้างตึกได้โดยไม่มีรากฐาน และวินัยทางการเงินนั่นแหละ คือรากฐานของการเป็นเศรษฐีตัวจริง จะเอาอะไรไปลงทุน ถ้าเงินเดือนยังไม่ถึงสิ้นเดือนก็หมดแล้ว
Part ที่ 2 ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงออมไม่ได้สักที คุณผู้ฟังครับ หลังจาก part แรก เราเริ่มมองเห็นความจริงข้อหนึ่งว่า การไม่มีเงินเก็บ ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีเงิน แต่มันแปลว่าเราไม่มีวินัย แต่คำถามคือทำไมเราถึงไม่มีวินัย ทั้งที่เรารู้ว่ามันดี ผมอยากชวนคุณลองย้อนกลับไปดูพฤติกรรมของตัวเองในแต่ละเดือน ตั้งแต่วันที่เงินเดือนเข้า จนถึงวันที่เงินหมด คุณจะเห็นลวดลายบางอย่างที่เกิดซ้ำๆเหมือนเดิมทุกเดือน เพราะเราคิดว่า เงินน้อยเกินไปจะออมไปทำไม ผมเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งที่บอกว่า เงินเดือน 15,000จะออมอะไรได้วะ แต่คำพูดนั้นมันติดอยู่ในหัวผมมันนานมาก เพราะคนที่พูดแบบนี้ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แต่เป็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้เลยครับ เราเผลอใช้ข้ออ้างว่ารายได้อย่างน้อย เพื่อผลักการออมออกไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นนิสัย เราบอกตัวเองว่า เดี๋ยวได้เงินเดือนมากกว่านี้ก่อนค่อยเก็บ แต่พอได้เงินเพิ่มจริงๆ เราก็ยังไม่เก็บอยู่ดี เพราะรายจ่ายมันขยายตามรายได้เสมอ คุณผู้ฟังครับ มันไม่ใช่เพราะเงินคุณน้อย แต่มันเพราะใจคุณยังไม่พร้อมจะเริ่มต่างหาก ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณยังออมไม่ได้ตอนมีเงินเดือน 15,000คุณก็จะออมไม่ได้ตอนมีเงินเดือน 50,000เพราะคนที่ไม่มีวินัยทางการเงิน จะอยู่ในจุดเดิมไม่ว่ารายได้จะเพิ่มเท่าไหร่ ก็ตาม เพราะเราเข้าใจผิดว่า ออม คือ เหลือ ค่อยเก็บ นี่คือความเข้าใจผิดที่ทำร้ายคนทั้งรุ่นครับ เราถูกสอนให้ใช้ก่อน เก็บทีหลัง จนมันกลายเป็นวงจรที่ไม่มีวันจบ เราบอกตัวเองว่า ถ้ามีเหลือจะเก็บแน่ ๆ แต่ความจริงคือ มันไม่มีวันเหลือหรอกครับ เพราะมนุษย์เราใช้เงินตามอารมณ์ ไม่ใช่ตามแผน เราเห็นร้านกาแฟเปิดใหม่ เข้าไปลอง เห็นเพื่อนซื้อรองเท้าคู่ใหม่ อยากมีบ้าง เห็นโปรโมชั่นลด 50%รีบกดซื้อทันที ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะเราใช้จ่ายเก่ง แต่เพราะเรายังไม่เคยให้ค่ากับการเก็บเงิน
ลองดูตัวอย่างนี้ครับ สมมุติเอิร์ธกับเมย์ได้เงินเดือนเท่ากันเดือนละ 20,000 บาท เอิร์ธใช้ชีวิตแบบที่หลายคนทำ คือได้เงินมาก็ใช้ก่อน เหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ ผลคือไม่เคยเหลือ ส่วนเมย์ใช้กฎง่ายๆข้อเดียว คือ 10%แรกของเงินเดือน เท่ากับเงินออมเท่านั้น ห้ามแตะ แปลว่า ทุกครั้งที่เงินเดือนเข้า เธอโอนเก็บทันที 2,000 บาท ก่อนจะใช้สักบาทเดียว ปีแรก เมย์มีเงินเก็บ 24,000 ปีต่อมา เธอมีมากกว่า 50,000 และสิ่งที่เปลี่ยนไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี แต่คือความมั่นใจในตัวเอง เพราะการออมไม่ได้แค่เพิ่มเงิน แต่มันเพิ่มความภูมิใจด้วย คุณผู้ฟังครับ จนถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเริ่มรู้แล้วว่า ออมไม่ได้ มันไม่ใช่ปัญหาของเงิน แต่มันคือปัญหาของนิสัย และข่าวดีคือ นิสัยสร้างได้ ถ้าเราเริ่มจากวันนี้ ใน part ต่อไป ต้นกล้าจะพาคุณไปเจอกับวันที่เริ่มออมจริง ๆ วันที่เราไม่ได้แค่เก็บเงินไว้ในบัญชี แต่เริ่มเห็นชีวิตตัวเองเปลี่ยน เพราะเงินเก็บ มันอาจเริ่มจาก 20 บาท แต่ผมสัญญาเลยครับ ความรู้สึกของมันจะมีค่ามากกว่าเงินหลายเท่า
Part ที่ 3 วันที่เริ่มออม ชีวิตเริ่มเปลี่ยน หลายคนอยากรวยไว อยากมีอิสรภาพ อยากลงทุนให้เงินทำงานแทนตัวเอง แต่สิ่งที่ลืมคิดไปคือ ถ้ายังเก็บเงินไม่เป็น แล้วจะเอาอะไรไปให้มันทำงานแทนเราได้ ผมเคยอยู่ในจุดนั้นครับ จุดที่คิดว่าชีวิตจะดีขึ้น ถ้าหาเงินให้มากขึ้น แต่ไม่เคยเข้าใจเลยว่า ต่อให้หาเก่งแค่ไหน ถ้าเก็บไม่อยู่ มันก็ไม่มีวันพอ ผมเคยใจร้อน อยากลงทุนให้ไว ดูคลิปสอนเทรด ดูรีวิวอสังหา ดูเพื่อนโพสต์ผลตอบแทน 20%แล้วก็คิดในใจว่า เราก็อยากได้แบบนั้น แต่สุดท้ายพอเอาเข้าจริง ผมไม่มีเงินสำรองแม้แต่จะเปิดบัญชีลงทุน ผมจำได้เลยครับ วันนั้นนั่งจ้องหน้าจอในเว็บเทรด ในใจคิดว่า อยากเริ่มเลย แต่เงินในบัญชีเหลือไม่ถึง1,000 บาท ความรู้สึกตอนนั้นมันแปลกมาก ไม่ใช่แค่จน แต่รู้สึกว่าเราไม่พร้อม ความจริงคือ คนส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้เพราะไม่มีโอกาส แต่แพ้เพราะรีบเกินไป คุณผู้ฟังครับ เรามักคิดว่าคนรวย เขารวยเพราะลงทุนถูกจังหวะ แต่ถ้าดูให้ดีๆ จริง ๆ เขาแค่มีวินัยก่อนที่จะลงทุน เขาออมก่อน เขาสร้างระบบก่อน เขารู้ว่าทุกการลงทุนคือความเสี่ยง และความเสี่ยงจะกลายเป็นหายนะ ถ้าคุณไม่มีเงินสำรอง ผมเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อก้อง เขาได้เงินโบนัสมาก้อนหนึ่งประมาณ 50,000 แล้วตัดสินใจเอาไปลงทุนคริปโตทั้งหมด เพราะคิดว่ามันจะโตเร็ว แต่ตลาดดันตกในเดือนนั้นพอดี หายไปเกือบครึ่งในไม่กี่วัน เขาพูดกับผมว่า ต้นกล้า กูไม่ได้เสียแค่เงินนะ กูเสียกำลังใจด้วย เพราะเขาไม่มีเงินสำรอง ไม่มีเงินออม เขาเลยต้องเอาเงินที่เหลืออยู่ไปใช้หนี้บัตรเครดิตแทน นั่นแหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่อยากลงทุนก่อนออม และถ้าเริ่มออมก่อนล่ะ ลองดูอีกคนครับ คือแป้ง เธอเริ่มออมทุกวัน วันละ 50 บาท ตอนแรกเธอบอกว่ามันน้อยจนแทบไม่รู้สึก แต่ผ่านไป 3 เดือน เธอเปิดกระปุกดู แล้วร้องไห้ออกมา ไม่ใช่เพราะเงินเยอะ แต่เพราะมันคือครั้งแรกที่เธอไม่เคยทำได้ เธอรู้สึกภูมิใจที่ไม่ใช่แค่มีเงินมากขึ้น แต่เธอเริ่มชนะใจตัวเอง นี่แหละครับ ความต่างระหว่างคนที่อยากรวยไว กับคนที่อยากรวยอย่างมั่นคง การลงทุนกับการออม มันไม่ใช่เรื่องเลือกข้าง อย่าเข้าใจผิดนะครับ การลงทุนไม่ได้ผิด แต่มันต้องมาในเวลาที่ใช่ ออม เท่ากับการสร้างรากฐาน ลงทุนเท่ากับการต่อยอด เหมือนปลูกต้นไม้ คุณไม่สามารถเอาปุ๋ยไปใส่กิ่ง ถ้ารากยังแข็งแรง เพราะถ้ารากมันยังอ่อน ต้นไม้จะโค่นง่ายที่สุด เวลาพายุมา และพายุทางการเงิน มันมาแน่ครับ ไม่ว่าจะในรูปของค่าซ่อมบ้าน ค่ารักษาแม่ หรือวันดึงฉิตกงาน แต่คนที่ออมก่อนลงทุนจะยืนหยัดได้เสมอ เพราะเขามีรากฐานที่ชื่อว่า เงินสำรองบวกวินัย คำเตือนจากประสบการณ์จริง อย่ารีบครับ อย่ารีบไปเล่นหุ้นเพราะเพื่อนบอกว่าได้กำไรดี อย่ารีบเปิดพอร์ตเพราะเห็นคนอื่นได้ดอกเบี้ยสูง อย่ารีบลงทุน เพราะคุณยังไม่เข้าใจตัวเอง การลงทุนไม่ใช่ทางลัด แต่มันคือถนนระยะยาวที่ต้องใช้ความเข้าใจและความอดทน และถนนเส้นนั้นจะปลอดภัยกว่ามาก ถ้าคุณเริ่มจากการออมก่อน เพราะเมื่อวันหนึ่ง คุณมีวินัยในการออม คุณจะเริ่มเห็นเงินในบัญชีค่อยๆ โต และที่สำคัญกว่านั้น คุณจะเริ่มเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีความรับผิดชอบ ใน part ต่อไป เราจะไปต่อกับเรื่องที่คนส่วนใหญ่มักพลาดที่สุด คือรีบลงทุนโดยไม่รู้จักตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจความเสี่ยง เงินที่หวังจะงอกงาม อาจกลายเป็นบาดแผลในใจได้เลยครับ ต้นกล้าจะพาคุณผู้ฟังต่อจากภาคที่แล้ว เข้าสู่ตอนที่หลายคนเจ็บจริงมาแล้วในชีวิต เพราะความใจร้อน อยากรวยไว อยากลงทุนไว แต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองยังไม่พร้อม
Part ที่ 4 อย่าเพิ่งรีบลงทุน ถ้ายังไม่รู้จักตัวเอง
ทุกวันนี้เวลาเราเลื่อนดูโซเชียลมีเดีย เราจะเห็นแต่คนพูดเรื่อง ลงทุนสิ ให้เงินทำงานแทนตัวเองสิ เต็มไปหมดเลย แต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกคือ ถ้ายังไม่รู้จักตัวเองดีพอ อย่าเพิ่งรีบให้เงินทำงานเลย เพราะสุดท้ายคุณจะต้องทำงานใช้หนี้แทนมันต่างหาก เรื่องจริงของสองคนสองทางเลือก คนแรกชื่อบอส บอสเป็นคนที่เก่ง หาเงินเก่ง เขาเริ่มลงทุนตั้งแต่ยังไม่มีเงินเก็บสำรอง เพราะคิดว่า คนรวยเขาไม่เก็บเงิน เขาลงทุนกันทั้งนั้น เขาเทหมดหน้าตักไปกับหุ้นตัวหนึ่ง ที่เพื่อนแนะนำว่ามาแรงแน่ เดือนแรกได้กำไรครับ เดือนถัดมาขาดทุนครึ่งพอร์ต และเพราะไม่มีเงินสำรอง บอสต้องถอนทุนออกมา ขาดทุนยับ แถมยังต้องกู้บัตรเครดิตมาใช้จ่ายอีก สุดท้ายเขาพูดกับผมด้วยสีหน้าที่จำไม่ลืม ต้นกล้า กูไม่ได้แพ้ตลาดหรอก กูแพ้ความใจร้อนของตัวเอง อีกคนชื่อฝ้าย ฝ้ายไม่ได้เก่งเรื่องลงทุนเลย แต่เธอมีวินัยมาก ทุกเดือนเธอแบ่งเงิน 20%ออมก่อน จนวันหนึ่งมีเงินสำรองครบ 6 เดือนของรายจ่ายประจำ เธอเริ่มศึกษาการลงทุนแบบช้าๆ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ทดลองลงกองทุนรวมเล็กๆ เวลาตลาดลง เธอไม่ตกใจ เพราะเธอรู้ว่า เงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินที่ต้องใช้ตอนนี้ 5 ปีผ่านไป ฝ้ายมีทั้งเงินเก็บและเงินลงทุนที่โตขึ้นเรื่อยๆ เธอไม่ได้รวยแบบข้ามคืน แต่เธอมีชีวิตที่ ไม่ต้องกลัวคืนไหนหลับไม่ลง เพราะเงิน คนหนึ่งรีบปลูกต้นไม้โดยไม่ดูดิน อีกคนเตรียมดินก่อนปลูก ผลสุดท้าย ต้นไม้ของใครกันแน่ที่รอด คุณผู้ฟังครับ การลงทุนไม่ใช่เกมวัดดวง มันคือกระจกสะท้อนนิสัยทางการเงินของคุณ ถ้าคุณไม่มีวินัยตอนยังออมอยู่ พอไปลงทุน คุณจะยิ่งขาดวินัยมากกว่าเดิม เพราะเวลามันขึ้น คุณจะโลภ เวลามันลง คุณจะกลัว สุดท้ายคุณจะขายตอนขาดทุน และซื้อเพิ่มตอนแพง แล้วคุณจะวนอยู่ในวงกลมที่ชื่อว่า หวังจะรวย แต่ไม่เคยเหลือ การไม่รู้จักตัวเอง คือการลงทุนที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต ก่อนจะลงทุน ลองถามตัวเอง 3 คำถามนี้ครับ 1. ฉันมีเงินสำรองหรือยัง ถ้าคำตอบคือ ยังไม่มี อย่าเพิ่งลงทุนเลยครับ เพราะการลงทุนที่ดีที่สุดตอนนี้คือ ออมให้ได้ก่อน
2. ฉันยอมเห็นเงินติดลบได้ไหม ถ้าคำตอบคือ ไม่ คุณยังไม่พร้อมสำหรับการลงทุนที่มีความเสี่ยง 3. ฉันลงทุนเพื่ออะไร เพื่อรวยไว หรือเพื่อมั่นคงในระยะยาว คำตอบข้อนี้จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางของคุณทั้งหมดเลย
ตัวอย่างเปรียบเทียบ ใจร้อน versus ใจเย็น คนใจร้อนอยากรวยไวเหมือนคนที่อยากขับรถไปถึงเป้าหมายโดยไม่ดูแผนที่ ขับเร็วจริง แต่ไม่รู้ว่าทางข้างหน้ามีเหวอยู่ ส่วนคนใจเย็น เขาขับช้า แต่เขารู้เส้นทาง เขาเตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ในรถ ถึงจะช้ากว่า แต่เขาถึงแน่ การออมก่อนลงทุนก็แบบนั้นแหละครับ มันอาจไม่เร็ว แต่มันมั่นคง เพราะความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการเสี่ยง แต่เกิดจากการเตรียมพร้อม คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่า การออมก่อนลงทุนไม่ได้เป็นแค่คำแนะนำทางการเงิน แต่มันคือวิถีชีวิตของคนที่อยากมั่นคงจริง ๆ ใน part สุดท้าย ต้นกล้าจะพาคุณไปดูว่า เมื่อการออมกลายเป็นนิสัย ทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่ความมั่นคงจนถึงความสุข มันจะค่อยๆ เปลี่ยน เพราะสุดท้าย รวยจริงไม่ต้องรีบ แต่ต้องไม่หยุดออม part ที่ 5 เมื่อออมกลายเป็นนิสัย การลงทุนจะกลายเป็นเรื่องง่าย คุณผู้ฟังครับ หลายคนถามผมว่าต้นกล้าเคล็ดลับของคนรวยคืออะไร ผมไม่ได้ตอบว่าการลงทุนหรือการหาเงิน แต่ผมตอบว่า เขาออมเป็นนิสัย เพราะสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนได้ไม่ใช่จำนวนเงินที่คุณมี แต่มันคือนิสัยทางการเงินที่คุณฝึกทุกวัน ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มออมได้โดยไม่ฝืน ผมจำได้ดีตอนที่เริ่มออมเดือนแรก ผมต้องหักใจตัวเองจากกาแฟแก้วละ 80 บาท เพื่อเก็บเงินไว้ในกระปุก มันไม่เยอะหรอกครับ แต่ทุกครั้งที่ทำได้มันรู้สึกเหมือนได้ชนะตัวเอง ผ่านไป 3 เดือน ผมเริ่มรู้สึกว่าการออมไม่ใช่ภาระอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นนิสัย เหมือนการแปรงฟันก่อนนอน ไม่ทำให้รู้สึกขัดใจ ทุกครั้งที่โอนเงินเข้าบัญชีออม ผมไม่ได้รู้สึกว่าเงินหายไป แต่รู้สึกว่าอนาคตของฉันปลอดภัยขึ้นอีกนิด และนั่นแหละครับ คือสัญญาณของคนที่เริ่มมีรากฐานทางการเงินที่มั่นคงจริง ๆ เพราะการออมคือการลงทุนในความมั่นคงของใจ ผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งที่ทำงานโรงงาน พี่เขาบอกว่าต้นกล้า พี่ไม่ได้อยากรวยนะ แต่อยากใช้ชีวิตโดยไม่กลัวพรุ่งนี้ แค่นั้นเลยครับคำพูดธรรมดาแต่ลึกมาก ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าวันหนึ่งรถเสียกระทันหัน หรือพ่อแม่ป่วยต้องใช้เงินรักษา ถ้าเราไม่มีเงินสำรองเลย ความเครียดมันจะหนักขนาดไหน แต่ถ้าเรามีเงินออมอยู่บ้าง แค่เห็นตัวเลขนั้น เราจะหายใจโล่งขึ้นทันที เพราะมันคือความอุ่นใจที่เราสร้างไว้ล่วงหน้า และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่แท้จริงของการออม มันไม่ได้ให้แค่เงิน แต่มันให้ความสบายใจ
เปรียบเทียบชีวิตที่ออมกับชีวิตที่ใช้หมด ลองนึกถึงคนสองคนครับ คนแรกใช้เงินหมดทุกเดือน มีเงินเดือนมากแต่ไม่มีวันพอ ทุกปัญหาที่เข้ามาเขาต้องยืมหรือผ่อน ชีวิตเหมือนอยู่ในวงจรที่หมุนวนไม่รู้จบ อีกคนหนึ่งเงินเดือนเท่ากัน แต่เลือกออมก่อนใช้ ตอนแรกต้องฝืน แต่ต่อมามันกลายเป็นนิสัย เวลามีปัญหาเขาไม่ต้องยืมใคร เวลามีโอกาส เขาพร้อมคว้าไว้ สุดท้าย คนที่ดูเหมือนเดินช้ากลับเดินไปได้ไกลกว่า เพราะคนที่มีเงินออมคือคนที่มีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเอง แล้วเมื่อถึงวันที่พร้อม การลงทุนจะง่ายกว่าที่คิด คุณผู้ฟังครับ วันที่คุณมีเงินสำรอง 3 เดือน วันที่คุณรู้ว่าฉันออมได้โดยไม่ต้องฝืน นั่นแหละ คือวันที่คุณพร้อมจะลงทุนแล้วจริงๆ เพราะตอนนั้นคุณไม่ได้ลงทุนจากความโลภ แต่ลงทุนจากความเข้าใจ คุณจะไม่รีบ คุณจะไม่กลัว คุณจะไม่ต้องขายตอนตลาดตก เพราะคุณรู้ว่าเงินก้อนนั้นไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตคุณ และนั่นคืออิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงครับ สรุปข้อคิดส่งท้าย 1. อย่ารีบลงทุนถ้ายังออมไม่เป็น การออมคือบันไดขั้นแรกของคนมั่งคั่ง 2. การออมไม่ใช่เรื่องของจำนวน แต่คือเรื่องของความต่อเนื่อง ออม 10 บาททุกวันดีกว่าตั้งใจออมหมื่นเดียวแล้วหยุด 3. อย่าเปรียบเทียบกับใคร การเงินไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการดูแลใจตัวเองให้มั่นคง 4. เงินที่ออมวันนี้จะกลายเป็นอิสรภาพของคุณในวันหน้า ไม่ต้องรอใครมาช่วย เพราะคุณกำลังช่วยตัวเองในอนาคตอยู่แล้ว
คุณผู้ฟังครับ ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังอยู่ในจุดไหนของชีวิตตอนนี้ บางคนอาจกำลังเริ่มต้นจากศูนย์ บางคนอาจเคยพลาด เคยหมดตัว เคยท้อ แต่ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินมาก เพื่อเริ่มต้นออม แต่คุณต้องเริ่มออม ถ้าอยากมีเงินมากในอนาคต การลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่กองทุน ไม่ใช่อสังหา แต่มันคือการลงทุนในวินัยของตัวเอง เพราะเมื่อคุณออมได้ก่อน คุณจะรวยได้อย่างมั่นคง และไม่มีใครเอาออกไปจากคุณได้เลยครับ ผมมีตัวอย่างคนที่ทำถูกทาง และพลาดทางสองเส้นทางของคนธรรมดา ที่เลือกต่างกันแค่จังหวะของการเริ่มออม คุณผู้ฟังครับ ผมอยากฝากเรื่องราวของคนสองคนไว้ให้ฟัง สองคนนี้ไม่ได้ต่างกันมากนัก พวกเขาทำงานบริษัทเดียวกัน เงินเดือนเท่ากัน อยู่ในวัยเดียวกัน แต่ทางเดินชีวิตของพวกเขากลับต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนแรกชื่อเมย์ เมย์เป็นคนตั้งใจทำงานมาก แต่เธอมีนิสัยอย่างหนึ่ง คือชอบบอกตัวเองว่า เดี๋ยวออมตอนมีเงินเยอะกว่านี้ก่อน ทุกเดือนเธอบอกแบบนั้นมาตลอด 5 ปี โบนัสออกก็มีเหตุผลใหม่ๆเข้ามาเสมอ ขอซื้อมือถือก่อน ขอไปเที่ยวก่อน เดี๋ยวกลับมาออม ไว้เดือนหน้าค่อยเริ่มจริงจัง จนวันหนึ่งเธอป่วยหยุดงานกระทันหัน ไม่มีเงินสำรอง ไม่มีประกัน ไม่มีใครช่วยทัน โทรหาเพื่อน แต่เพื่อนแต่ละคนก็กำลังรัดตัว สุดท้ายเธอต้องรูดบัตรเครดิตมาใช้ พอหายป่วยกลับมา เธอก็เริ่มอยู่ในวังวนหนี้ ไม่ใช่เพราะใช้ฟุ่มเฟือยอย่างเดียว แต่เพราะไม่เคยเก็บไว้ก่อนวันพายุมา เธอบอกกับผมด้วยเสียงเบาๆว่า ถ้ารู้แบบนี้จะเริ่มออมตั้งแต่วันที่มีเงิน100เดียวก็ยังดี ส่วนอีกคนชื่อภู ภูไม่ได้เก่งกว่าเมเลย แต่เขามีวินัยแบบเรียบง่าย คือออมก่อนใช้ ทุกเดือนเขาโอนเข้าบัญชีออม 10%ทันทีหลังเงินเดือนออก บางเดือนก็แค่หลักร้อย แต่เขาไม่เคยพลาดเลย พอครบ1 ปี เขามีเงินเก็บก้อนแรกในชีวิตหมื่นกว่า มันอาจไม่เยอะ แต่เขาบอกว่ามันทำให้เขารู้สึกมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเอง 3 ปีผ่านไป เขามีเงินสำรอง 6 เดือน เริ่มศึกษากองทุน เริ่มลงทุนเล็กๆ เขาไม่ได้รีบ แต่เขารู้ว่าทุกก้าวกำลังพาเขาไปข้างหน้า และวันที่บริษัทเจอภาวะลดคน ภูไม่ได้กลัวเลยครับ เพราะเขามีเงินออมรองรับชีวิตไปอีกหลายเดือน ตอนนั้นเขาพูดกับผมว่า ออมเงินไม่ได้ทำให้รวยทันที แต่ทำให้ไม่กลัวพรุ่งนี้อีกต่อไป
สองชีวิตนี้ใครๆก็เลือกได้ คุณผู้ฟังครับ เมย์กับภูไม่ได้ต่างกันที่รายได้ แต่ต่างกันที่การเริ่มต้นก่อนหรือหลัง เมย์เลือกออมเมื่อพร้อม แต่ความจริงคือ ไม่มีใครพร้อมวันนั้นเลย ส่วนภูเลือกออมตอนที่ยังไม่พร้อม แต่เขาเริ่มเลย แล้วค่อยๆทำให้มันง่ายขึ้น ความรวยไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันคือผลลัพธ์ของคนที่เริ่มก่อน แม้ยังไม่พร้อม อย่ารอให้พร้อมถึงจะเริ่มออม เพราะถ้าคุณรอให้เหลือก่อนเก็บ คุณจะไม่มีวันเหลือ ออมก่อนใช้ เท่ากับอนาคตปลอดภัย เพราะไม่มีใครรู้ว่าพายุชีวิตจะมาวันไหน
การออมเปลี่ยนใจคนได้จริง ๆ เพราะมันสอนให้เราอดทน มีวินัย และมั่นใจในตัวเอง อย่าเปรียบเทียบการเริ่มของเรากับจุดสูงสุดของใคร แค่คุณเริ่มในวันนี้ คุณก็ชนะตัวเองเมื่อวานแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ บางทีเรื่องราวของเมย์และภู อาจจะฟังดูเหมือนแค่สองคนธรรมดา แต่ความจริงมันคือภาพสะท้อนของเราแทบทุกคนในชีวิตจริง บางคนยังอยู่ในจุดที่เหนื่อย ล้า กดดัน อยากมีเงินเก็บ อยากมีอิสระ แต่ก็ยังวนอยู่ในลูปเดิม แต่บางคนเริ่มแล้ว แม้จะเริ่มจากเพียงวันละ 10 บาท และนั่นคือจุดต่างระหว่างคนที่รอวันเหมาะสม กับคนที่ลงมือแม้ยังไม่พร้อม ลองถามตัวเองสักคำถามครับ วันนี้คุณจะเลือกเป็นใคร คนที่หวังจะมีเงินเหลือ หรือคนที่ลงมือออมจนมีเงินเหลือจริง ๆ เพราะทุกครั้งที่คุณออม คุณไม่ได้แค่เก็บเงิน แต่กำลังเก็บความมั่นใจ เก็บความสุข และเก็บความสงบของใจไว้ให้ตัวเองในอนาคต อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้เหลือ เพราะทุกบาทที่คุณเริ่มเก็บวันนี้ จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า
และถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ยังไม่มั่นคง อย่าท้อครับ ต้นกล้าเชื่อว่า คุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว การที่คุณยังฟังมาถึงตรงนี้ แปลว่าคุณกำลังอยากดีขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ฝากติดตามช่องดีขึ้นวันละ1%ด้วยนะครับ ช่องนี้จะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นออมกำลังตั้งตัวใหม่ หรือแค่ต้องการแรงบันดาลใจดีๆ ในแต่ละวัน เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน วันละก้าววันละเปอร์เซ็นต์ เพราะผมเชื่อว่า ทุกคนดีขึ้นได้จริง แม้เพียงวันละ 1%แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ